ต่อไปเป็น เกี่ยวกับเรื่อง fault นะครับ three phase fault นะครับ อันนี้เป็นแบบสมมาตร มันจะเขียนด้วย symmetrical fault ก็คือสามเฟส สามเฟส การคำนวณใช้เฉพาะ positive นะครับ อันนี้จำได้เลย สามารถออกได้แต่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างข้อสอบมานะ ไอ้สามเฟส fault เนี่ยมันรุนแรงสุด รุนแรงสุด เกิดยากสุด ประมาณถ้าร้อยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเกี่ยวกับการ fault ทั้งหมดมันจะต่ำสุดแรงสุดนะแล้วก็เป็นนี้ อันนี้ได้ สี่ สี่เรื่อง ต่อไปพวกไอ้ single line กับ double line fault นะครับ เป็นแบบไม่สมมาตร อันเนาะ อันอย่างเดียว การคำนวณเนี่ยจะใช้ทั้ง positive negative แล้วก็ zero สามอย่าง แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนเพื่อนสุดละนี่ เป็นการ วงจรทั่วไปเนาะกับสัญลักษณ์รูปของมันอะของสามเฟส fault เนี่ย มันก็จะมีสมการของมัน นี่ สมการนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกเลยนี่ นี่ นี่ ต่อไปเป็น single line to ground เนาะ อันนี้เนี่ย line to ground เนี่ยเกิดเกิดง่ายสุด เกิดง่ายสุดแล้ว ก็เหมือนกับสายไฟที่มีต้นไม้ ลมพัดไปแตะเนาะ มันก็ ร่วงลงดินเลย ถ้าเป็นสายเปลือยนะ อันนี้ก็จะเกิดง่ายสุด คิดในกรณีง่ายๆเนาะ line to ground อันนี้ก็จะเป็นวงจรที่ วงจรหน้าตาวงจรของมัน ก็จะมีสมการของมันด้วย ตัวนี้เนาะ แล้วก็ มันเขียน มันเขียนเขาเรียกว่าอะไรอะ metric เออ metric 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 อะไรทุกอย่างนั่นแหละ พอดีสำเนียงไม่ดี มันก็จะมีเนี่ยตำแหน่ง จำตำแหน่งของมัน โดยที่ A เนี่ย เท่ากับตรงนี้ นี่เป็น ทฤษฎีทั่วไปเนาะ ต่อไปเป็น line to line ก็คือสาย line แตะกัน มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ คล้ายๆกันแหละ อันนี้ก็ double line to ground หน้าตามันแปลกประหลาดสุดแหละ แต่ผมว่าอันเนี้ย คือถ้าเขาถามพวก สมการขึ้นมาเนี่ย เอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวตัด choice อันนี้ก็จะเป็น double line ใช่ไหม อันนี้มันอาจจะคล้ายกันก็คือ line to line อันนี้เป็นก็จำ three phase ไปกับ double line ส่วน line to line เนี่ยมันก็จะเป็น บวกกับลบเห็นปะอันนี้เป็น trick การจำนะ แต่ถ้าคนอื่นจำอย่างอื่นผมก็ไม่ไม่ได้ติดอะไร ผมแค่แนะนำเฉย เห็นไหม การจำ U double นะ ต่อไปเป็นเอาสัก ร้อยข้อนะเราร้อยข้อแล้วก็ จบวันนี้ของผมสามชั่วโมง ต่อไปกระแสลัดวงจร เป็นมาจากส่วนใดนะครับตอนมันลัดวงจรคือกระแส เอ ซี อันนี้เป็นทฤษฎีนะจำจำได้เลย คือกระแส เอ ซี ซึ่งมีขนาดคงที่ตลอดระยะเวลาการเกิดการลัดวงจรเนอะแล้วก็กระแส ดี ซี ซึ่งมีค่า สูงสุดค่าหนึ่งแล้วค่อยมีค่าลดลงจนเป็นศูนย์ งงเนาะ โอเค ต่อไปก็สี่กระแสลัดวงจรอยู่ตัว steady state ตามนิยามมาตรฐานการคำนวณกระแส ไอ อี ซี อันนี้เบอร์ ไอ อี ซี นะครับ นี่คือ ไอ อี ซี ของการ short circuit นะ คือทุกอย่างอ่ะมันสามารถออกสอบได้หมดแหละผมก็ กันไว้ให้กันไว้แบบเป็นจุดสังเกตอย่างน้อยเนี่ย เออถ้ามันถามเนี่ยมันต้องได้เห็นสักทีนึงอ่ะไม่ใช่ว่าอ่านโจทย์ผ่านๆแล้วมันแบบลืมมองอ่ะนะมันมีสิทธิ์ทุกอย่าง ผมก็เผื่อไว้ให้ อันนี้ก็ตอบงองูค่าเมตรของส่วนประกอบ เอ ซี ของกระแสลัดวงจรเนาะ steady state อยู่ตัวเนาะ ต่อไปเก้าสิบห้า กระแสลัดวงจรสมมาตรเริ่มต้น ตามนิยามของมาตรฐานการคำนวณกระแสลัดวงจร ไอ อี ซี เบอร์เดิม หมายถึงอะไร ก็ตอบกอไก่ ก็คือค่า อาร์ เอ็ม เอส ของส่วนประกอบ เอ ซี ของกระแสวงจรนะกระแสวงจร ส่วนต่อไปเป็นค่ายอดค่ายอดค่ายอดอยู่แล้วก็คือพีคเนาะสูงสุดเลย ง่ายดี ต่อไปเป็นกระแสตัด กระแสตัดวงจรแบบสมมาตร มันจะใช้คำไม่เหมือนกันนะครับกระแสตัดวงจร อันนี้ตอบงองูนะงองูค่า อาร์ เอ็ม เอส ของส่วนประกอบ เอ ซี ของกระแสวงจร อันนี้ ส่วนไปส่วนต่อไปเป็นเก้าสิบแปดเมื่อเกิดกระแสลัดวงจรขึ้นในระบบไฟฟ้าจะเกิดความเครียดอะไรบ้าง เกิดลัดวงจรก็เลยความเครียดทั้งความร้อนและความเครียดทั้งทางกลนะครับ ต่อไปเป็นหม้อแปลงอันนี้เป็นการคิด ค่า ไอ ซี เนาะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในพวกในเบเกอร์ในเบเกอร์ใช่ไหมตามแคตตาล็อกต่างๆทีนี้เราก็จะคำนวณค่า ไอ ซี ของมันว่าระบบเนี้ยค่า ไอ ซี เราจะได้ใช้เราจะใช้เท่าไหร่ เหมือนเป็นการดีไซน์ของระบบออกแบบอะเนาะ ผมอันนี้ผมดึงมาจากดีไซน์นิดนึงเพราะว่าผมคิดว่ามัน อย่างน้อยมันก็อยู่ในหัวข้อ short circuit อะ อันดับแรกเราก็ต้องคิดก่อนหากระแสของมัน S เท่ากับ root สาม วี ไอ อย่างนี้นะ มันก็จะเป็นคิดกระแส I เท่ากับ S ส่วนด้วย root สาม V อย่างนี้นะ ร้อย เค รูทสามคูณกับ สี่ร้อย เราต้องคิดในระบบสามเฟสนะ เพราะว่าในการคำนวณอ่ะเราต้องคำนวณตัวที่รุนแรงที่สุดในการในการคิดค่า ไอ ซี เมื่อกี้ที่บอกก็คือสามเฟสจะ short circuit แรงที่สุดเนาะ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งสี่สี่สาม อันนี้จะเป็น จะเป็นเลขให้จำเลย <laughs> เพราะมันตก หนึ่งพันหนึ่งร้อย อยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ โอเค จุดสามเจ็ด เอาก็ได้ อันนี้เป็นกระแสกระแสของหม้อแปลงเนาะ ต่อไปเราก็เอากระแสตัวเนี้ยมาคิด short circuit โดยที่เราเอา I ตัวเนี้ยหารด้วย per unit ไอ้ impedance ค่า impedance voltage ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ คืออะไรเปอร์เซ็นต์ก็คือ หก หารด้วย ร้อย เอาร้อยตบขึ้นไปคูณเนาะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่สาม คูณกับ หนึ่งร้อย เลย ก็กดที่เลขออกมา มันก็จะได้ สองสี่ศูนย์ห้าศูนย์ แอมป์ นี่คือค่า short circuit ของมัน เราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ เค เอ นะครับ ไม่ต้องคูณ หนึ่งจุดสองห้า safety factor นะ อันนี้ไม่ต้องคูณ ตัดไปเลย อย่างนี้ ถามว่าถ้า สามสิบจุดศูนย์หก เนี้ยเอาอะไรก็ สามสิบ ผมว่าเอา สามสิบ นั่นแหละ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายของเรา ระบบจ่ายไฟฟ้าขนาดแรงดัน ห้าร้อย เค วี เนาะ ความยาว ความยาวเนาะ มีค่าความเหนี่ยวนำของสายนะครับ เท่ากับ เท่านี้ และมีค่าความจุไฟฟ้าเท่ากับเท่านี้ สมมุติว่าสายส่งไม่มีความสูญเสีย ก็คือไม่มีความสูญเสียในตัวเองนะจงคำนวณหาค่า Surge Impedance ก็คือ เอ่อ Surge เอส ไอ แอล เท่ากับ V กำลังสองเนาะ ส่วนด้วย square root L ส่วน C บางคนก็บอกว่าสูตรอะไรเยอะแยะ จำไม่หมดละ จริงครับ เป็นผมไปสอบอีกทีก็จำไม่หมดเหมือนกัน แต่ก็สู้ๆนะครับ <laughs> ต่อไป ก็จะเป็น square root เนาะ หนึ่งคูณ สิบกำลังลบสามเนาะ ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบ ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเนาะ มันก็จะได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เอ็ม ดับเบิลยู อย่างนี้นะ โอเค